18 ปี 19 ปีค่ะพี่น้องทนมาตลอดทำงาน กลับบ้านโน่นนี่นั่นอันไหนประหยัดก็ประหยัด ตอนนี้ก็ยิ่งจะประหยัดไปใหญ่อีกค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะคือมาเล่าให้ฟังชีวิตค่ะพี่น้อง ช่วยกันทุกอย่างค่ะพี่น้อง 18 ปีที่มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเราจะโกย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 กอบโกย ไม่ใช่ค่ะพี่น้อง นี่เล่าให้ฟังค่ะ เดือนละหมื่น เนาะค่ะเนาะ บางเดือนไม่พอติดลบค่ะพี่น้อง เอาแล้วเอาไปใช้อะไร มันต้องมีค่ะพี่น้องบางทีฉุกเฉินทางเมืองไทยโทรมา อุ้ยนู่นนี่นั่นจิปาถะต้องส่งค่ะพี่น้อง ใครไม่เจอก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะ ชีวิตใครไม่เจอก็ดีไปค่ะ พี่น้องไม่มีพี่น้องหรือว่าไม่มี พ่อแม่ที่จะต้องดูแล คือพ่อแม่รวยแล้วที่เมืองไทยอ่ะ พอมีพอใช้แล้วนะโอเคค่ะ พี่น้องนั่นก็ดี แต่นี่เราสำหรับเราเนะต้องช่วยเหลือ เพราะว่าแม่ทำงานไม่ได้ แม่พิการค่ะพี่น้อง จ่ายค่าใช้จ่ายที่นี่ที่เดนมาร์กนะคะ จะเล่าให้ฟังค่ะ เงินเดือนถึงเราได้แค่นี้ แต่ ตีไปเลยเดือนละ7,000 ถึง 8,000ค่ะพี่น้อง ช่วยเขาบ้างแล้วก็ไหนจะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดเราก็ต้องอยากไปเที่ยวไปช้อปปิ้งบ้าง ซื้อกับข้าวบ้าง ส่งกลับบ้านเมืองไทยบ้าง ตีไปเลยค่ะ ทุกอย่าง เดือนละหมื่นมัก เดือนละหมื่นค่ะพี่น้อง ทั้งส่งกลับบ้าน ทั้งค่าใช้จ่ายจิปาถะ นี่เล่าให้ฟังค่ะ เดือนละหมื่น เนาะค่ะเนาะ บางเดือนไม่พอติดลบค่ะพี่น้อง เอาแล้วเอาไปใช้อะไร มันต้องมีค่ะพี่น้องบางทีฉุกเฉินทางเมืองไทยโทรมา อุ้ยนู่นนี่นั่นจิปาถะต้องส่งค่ะพี่น้อง ใครไม่เจอก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะ ชีวิตใครไม่เจอก็ดีไปค่ะ พี่น้องไม่มีพี่น้องหรือว่าไม่มี พ่อแม่ที่จะต้องดูแล คือพ่อแม่รวยแล้วที่เมืองไทยอ่ะ พอมีพอใช้แล้วนะโอเคค่ะ พี่น้องนั่นก็ดี แต่นี่เราสำหรับเรานะต้องช่วยเหลือ เพราะว่าแม่ทำงานไม่ได้ แม่พิการค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะชีวิตเล่าให้ฟังก็คือแม่ของเมียฝรั่งอ่ะ แม่พิการก็คือแม่น่ะ ทำงานไม่ได้มาตั้งแต่สมัยไหนก็คือแกโดนรถชนค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้พูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ว่ามาดราม่านะคะ คือเราต้องเลี้ยงแม่พิการน่ะพี่น้องคิดดูอะ ค่าใช้จ่ายแม่ทำงานไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือค่ะพี่น้อง ทุกอย่างเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ คือฝรั่งเขาก็บอกว่า คือแกไม่ได้สนใจ บอกตรงว่าคือฝรั่งเขาไม่แกไม่เคยยุ่งเรื่องเงินกับเราดีอย่างตรงนี้ คือแกไม่ถามว่าเงินเธอไปไหน เงินเธอทำอะไร เขาไม่เคยมายุ่งในส่วนนี้ สามีน่ะดีอย่างแกดีอย่างแกไม่ยุ่งค่ะพี่น้อง บางเดือนเดือนไหนไม่พอเอาเข้าอีกนะพี่น้อง เธอช่วยฉันได้ไหมเงินฉันไม่พอ แกก็ถามว่าเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็ให้หมดไม่ใช่ค่ะ ถามว่าเท่าไหร่ พอช่วยได้เขาก็ช่วยค่ะพี่น้อง แกช่วยทุกอย่างลุงแกคืออย่างว่าแหละเขาไม่มีภาระ อันนี้บอกตรงว่าคือเขาไม่มีภาระเนาะค่ะเนาะที่เขา หยิบยื่นมาช่วยเราเขาไม่มีภาระไม่ใช่ว่าเราเอาได้เอาไม่ใช่ค่ะพี่น้อง เราก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แต่บางทีบางเดือนน่ะ เราช็อตไงพี่น้องบางทีเรา บอกตรงเลยว่า ช่วงที่ทำบ้านอ่ะ3 ปีที่แล้วอ่ะพี่น้องคิดดูอ่ะโอ้โหแบบ สุดๆเลยพี่น้องแบบ บอกตรง3 ปีที่แล้วอ่ะที่ว่าไม่ได้กลับไทยที่ว่าช่วงซื้อที่แล้วก็ทำบ้านสวนอ่ะ พี่น้องรู้ไหมช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบ ชักหน้าดึงหลังอ่ะพี่น้องแบบดึงหน้าดึงหลังเลยบอกตรงว่าเอาแล้วมึงทำไมอ่ะไปทำนะมึงไม่มีเงินรอให้มีเป็นก้อนมันก็ไม่มีค่ะพี่น้องก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนได้ตอนนี้ก็90 80%ค่ะพี่น้องตอนนี้ได้ก็เหมือนที่พี่น้องเห็นละ80%ตอนนี้อะค่ะ80%แล้ว นั่นแหละพี่น้องก็นั่นแหละค่ะขอขอบคุณลุงมากๆเลยค่ะลุง ชีวิตอยู่ด้วยกันมา18 ปีเนี่ยลุงให้ทุกอย่างแล้วแกช่วยทุกอย่างค่ะพี่น้อง คือเราไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงเขาเนาะอันนี้ไม่ใช่ว่าอุ้ยมายกยอสามี ไม่ค่ะไม่ได้ยกยอสามีแกดีจริงๆค่ะพี่น้องแกช่วยเหลือเราทุกอย่างนี่แหละถึงว่าเล่าพี่น้องฟังว่าของเราอ่ะบางเดือนเราไม่พอใช้เลยนะคะพี่น้อง ถึงจุดนี้เราก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องถึงเวลาตอนนี้เราก็ต้องสู้เราก็ต้องทน18 ปี19 ปีค่ะพี่น้องทนมาตลอดทำงาน กลับบ้านโน่นนี่นั่นอันไหนประหยัดก็ประหยัดตอนนี้ก็ยิ่งจะประหยัดไปใหญ่อีกค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะคือมาเล่าให้ฟังชีวิตค่ะพี่น้อง ช่วยกันทุกอย่างค่ะพี่น้อง18 ปีที่มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเราจะโกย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 กอบโกยไม่ใช่ค่ะพี่น้อง มันไม่ได้เหมือนที่ไม่ใช่ว่าทำงานมาแต่ละเดือนนะเก็บเข้ากระเป๋าเก็บเข้ากระเป๋าเก็บเข้ากระเป๋า มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะพี่น้องมันต้องมีรายออกรายจ่ายรายเข้า มันไม่ได้เก็บแบบเหมือนความคิดของ คนบ้านเราโอ๊ยเงินเดือนตั้งเป็นแสนนะป่านนี้นะกูรวยไปแล้ว จ้าพี่น้องมาดูแล้วจะรู้ค่ะว่ารวยหรือไม่รวยนี่แหละค่ะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตเมืองนอกอ่ะมันไม่ได้ได้ว่าเงินเดือนเป็นแสนก็จริง เงินเดือนเป็นแสน แต่ค่าใช้จ่ายเราก็7-8 หมื่นไปแล้วค่ะพี่น้อง มันก็เหลือแค่นั้นมันก็เหลือแค่เดือนละ10,000 20,000 บาทหมื่นเดือนละหมื่นนี่ยังยากเลยที่จะได้เก็บ ใช่ค่ะพี่น้องจริง ๆ มาแรกๆบอกตรงมะละกอยังไม่กล้าซื้อคิดดูประหยัดขนาดไหนทรมานพี่น้องประหยัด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 สุดๆอะประหยัดจนแบบ คิดดูเสื้อผ้าไม่เคยกล้าซื้อใส่ปี2-3 ปีแรกอะ คิดเรื่องเป็นตีเป็นเงินไทยแล้วไม่กล้าซื้อไม่กล้ากินอะไรสักอย่างเลยพี่น้อง เนาะค่ะเนาะมันก็อย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องคนเรามาอยู่นานมันก็เริ่มเนาะ เริ่มแบบเขาเรียกอะไรเริ่ม มาอยู่นานมันก็เริ่มอยากกินอยากใช้อยากจ่ายใช่ไหมคะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้อง มันถามว่าจะย้ายไปอยู่เมืองไทยจะไปอยู่ได้ไหม ยังตอบไม่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมี ไปอยู่เมืองเราเคยอยู่แบบนี้มาตั้ง10เกือบ20 ปีแล้วจะไปอยู่เมืองไทยพี่น้อง ไม่รู้จะอยู่ได้ไหม เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตอบค่ะพี่น้องว่า ไปนอนคิดสัก3-4 คืน ว่าจะเอายังไงอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ มาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องว่าบัญชีแยกหรือบัญชีร่วมนะคะเนาะ มันดีข้อดีข้อเสียแบบไหนเนาะค่ะเนาะก็ ไม่ใช่ว่าบัญชีแยกแล้วไม่ได้จ่ายจ่ายค่ะจ่ายคือเหมือนกันค่ะพี่น้อง เงินเดือนเป็นแสนเงินเดือน20,000ก็ไม่ได้ มีเก็บจนทุกบาททุกสตางค์อยากกินอะไรเราก็กินเหมือนกันค่ะพี่น้องค่าใช้จ่ายมีด้วยกันหมดทุกคนค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ มาเล่าชีวิตเมียฝรั่งให้ฟังโอเคค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้าอย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันเด้อพี่น้องไปแล้วจ้า บาย